สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับแบรนด์ isuzu ธัญบุรีคลองสิบค่ะวันนี้นะคะกิ่งจะพามาชมในรุ่นของ Mu X Active เป็นตัวเริ่มต้นที่แต่งสวยมากๆเลยนะคะ ราคารถนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันบาทค่ะในสีขาวมุกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ
จัดหนักจัดเต็มสวยครบจบที่เดียวค่ะ ออกจากศูนย์เลยเนาะสำหรับรุ่น Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active สีขาวมุกคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน Freeform สิบเก้า ชิ้นนะคะ คันนี้ได้เปลี่ยนล้อแม็กเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะเป็นก้านใบพัดเนาะ ชุด Freeform อะค่ะจะมีด้วยกันอยู่หลายแบบมากๆเลยนะคะ ในรุ่นของตัวสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบคาดไฟนะคะ เวลาที่เปิดไฟเนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นตัวตามตัวอักษร Mu-X Sport นะคะ ตรงนี้ด้วยสำหรับลูกค้าที่กำลังลังเลในรุ่นของสเกิร์ตก็สามารถทักมาสอบถามในเรื่องของลายหรือว่าแบบได้นะคะ ด้านบนของเรานะคะจะมีการ wrap หลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็น wrap สีดำนะคะ ที่เห็นอยู่จะค่อนข้างสวยมาก เดี๋ยวกิ่งจะพามาดูภายในกันค่ะ ภายในในตัวของ Mu-X นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ที่รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายเช่นกัน แอร์จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ แล้วก็เบาะยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่ แต่ว่าสามารถทำการเปลี่ยนได้ เป็นเบาะหนังสามารถเปลี่ยนได้แจ้งได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นคร่าวๆของในตัว Mu-X แต่ว่าแต่งออกมาค่อนข้างที่จะสวยเหมือนตัวท็อปมากๆเลยนะคะ ในส่วนของภายนอกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นเริ่มต้นของเราหวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ
ค่ะลูกค้าท่านใดอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะคะ ก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ได้เลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ หก ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย